สวัสดีค่ะ ดิฉันเภสัชกร โรงพยาบาลแพร่ วันนี้อยากชวนทุกท่านมารู้จักการใช้ยา Metformin ในผู้ป่วยโรคเบาหวาน ซึ่งเป็นยาที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ก็มีผลข้างเคียงสำคัญที่ควรรู้ไว้เพื่อความปลอดภัย อย่าเพิ่งกังวลกันนะคะ เรามาลองติดตามสถานการณ์ตัวอย่างนี้กันดีกว่า สวัสดีค่ะคุณลุง วันนี้มารับยา Metformin เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว แต่เพื่อนบ้านบอกว่ากินแล้วระวังจะเป็นอะไรไม่รู้ เลยมาถามให้แน่ใจ
อ๋อ ลุงไม่ต้องตกใจนะ ยานี้ช่วยคุมน้ำตาลได้ดี แต่ถ้าบางคนมีปัญหาสุขภาพบางอย่างอาจเสี่ยงเป็นมาล่า หรือภาวะที่กรดในเลือดสูงเกินไป
โห
ซึ่งถ้าเป็นแล้วไม่รีบรักษาอาจอันตรายได้ค่ะ
แล้วถ้ากลัวจะหยุดกินเลยได้ไหม
อย่าเพิ่งหยุดลุง ถ้าไม่มีความเสี่ยงก็กินได้สบาย เพราะว่ายา Metformin เป็นยาที่ช่วยควบคุมน้ำตาลได้ดีมาก แต่ลุงควรรู้ว่าใครบ้างที่เสี่ยงจะได้ระวังค่ะ
แล้วใครบ้างล่ะที่เสี่ยงจะเป็นมาล่าทุกคนเลยไหม
ไม่เลยค่ะ ก็จะมีผู้ป่วยโรคไต ผู้สูงอายุที่มีโรคร่วม เช่น โรคที่เกี่ยวกับโรคหัวใจ โรคปอด ผู้ที่กินยานี้เกินวันละ สี่ เม็ด หรือกินร่วมกับยาบางตัว เช่น ยาแก้ปวดลดอักเสบ เอ็นเซ ผู้ที่ดื่มเหล้าเยอะ หรือตับผิดปกติ ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการตรวจที่ใช้สารทึบรังสีค่ะ หรือผู้ที่มีภาวะเสี่ยงต่อการขาดน้ำ เช่น มีท้องเสีย อาเจียนรุนแรง หรือมีไข้สูง บ่อยครั้งก็จะเสี่ยงเกิดได้ค่ะ
แล้วถ้าเป็นขึ้นมาจะรู้ได้ยังไงล่ะ
จำง่ายๆเลย ถ้ารู้สึกคลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสีย เบื่ออาหาร มีหายใจหอบเหนื่อย หัวใจเต้นเร็ว ความดันโลหิตต่ำ ซึมหรือหมดสติ ให้ลุงรีบมาหาหมอที่โรงพยาบาลทันที
จำไม่ไหวมั้ง ลุงจำได้แค่ปวดท้อง อะไรอีกนะ
จำไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ นี่เป็นบัตร MALA Card พกติดตัวไว้ ดูอาการตามนี้ได้เลย ให้ญาติที่ดูแลดูด้วยนะคะ เผื่อช่วยกันสังเกตอาการและมาโรงพยาบาลได้ทันค่ะ
แบบนี้ลุงก็สบายใจขึ้นเยอะ
ผู้ป่วยทานยาตามที่หมอสั่ง แล้วมาตรวจตามนัด ให้ปรึกษาเภสัชกรทุกครั้งก่อนใช้ยา แล้วก็จำอาการเตือนที่บอกไว้ เท่านี้ก็สามารถใช้ยา Metformin ได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ